ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าข้าวมันไก่เนี่ยมันร้านไหนอร่อยที่สุด ถูกที่สุดนะ 50 บาทจนถึงเป็นราคาแบบหลักร้อยนะฮะ
960 บาท
เป็นหนึ่งในระดับตำนานเหมือนกัน เปิดมานานกว่า 40 ปีแล้ว เปิดมา 80 ปีแล้ว เปิดมานานกว่า 90 ปีนะ เป็นข้าวมันไก่สไตล์ไหหนานนะครับ ข้าวมันไก่พรีเมียมที่นี่นะ number one เลย
เยอะมาก
เยอะมาก ขอโทษขอโทษ
feel ลูกคุณเวอร์
โอ้โห น้ำจิ้มอร่อยมาก
อันนี้คือดีสุดๆไปเลยแม่โคตรจะจึ้ง ไข่อร่อยมากเลยอะแม่ทำยังไงอะ
นะไก่อร่อย
ไข่กับน้ำมันดีมากๆเลย
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าข้าวมันไก่เนี่ยมันร้านไหนอร่อยที่สุด แล้วข้าวมันไก่เนี่ยมันจะทำให้อร่อยได้สักแค่ไหน คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาตะลุยกินนะครับข้าวมันไก่ร้านดังนะครับในบริเวณรอบๆกรุงเทพมหานครของเรานะฮะว่าร้านไหนเนี่ยจะถูกปากพวกเรานะครับและที่สำคัญคือแต่ละร้านที่เราคัดมาเนี่ยเรียกว่าเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆทุกคน
ใช่ อยากรู้แล้วไม่อยากรอแล้วค่ะทุกคนไปพิสูจน์กัน
ไปร้านแรกครับถึงแล้วตรงนี้
ร้านข้าวมันไก่ร้านแรกที่เรามาลองชิมนะคะทุกคนชื่อร้านว่ามงคลชัยค่ะ อยากทานมากนี่คือรอหลังเที่ยงนะเพราะว่าตอนแรกอะมาตอนเที่ยงแล้วคนแน่นร้านมากๆนะคะไปลองชิมกัน
มาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่ร้านแรกนะครับ ชื่อร้านว่ามงคลชัยข้าวมันไก่นะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านต้นตำรับที่เปิดมานานกว่า 90 ปีนะซึ่งร้านนี้นะเขาบอกว่าขายมาตั้งแต่สมัยที่เป็นอากงอะ หาบข้าวมันไก่ขายอะ
ที่สำคัญเนี่ยนะคะน้ำซุปของเขาเนี่ยนะถูกใจมากๆเพราะว่าเป็นน้ำซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดอง
ข้าวมันไก่เขาบอกว่าร้านนี้จุดเด่นของเขาคือตัวเม็ดของข้าวเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนะฮะใครที่ชอบข้าวที่แบบยังเป็นเม็ดๆอยู่นี่ก็แนะนำร้านนี้เดี๋ยวมาลองชิมกัน
และร้านนี้นะคะเขาหั่นไก่เป็นแนวยาวแบบ คือไม่อยากทานอ่ะนึกว่าเป็น mock up อ่ะไอเป็นคนทานข้าวมันไก่เนื้อหน้าอกนะคะเพราะไอชอบแบบเนื้อแห้งๆนะคะเนี่ยมันจะแห้งๆเลยน่าทานมากไอสั่งธรรมดานะเต็มจานเลยขอชิมแต่ไอไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยเวลาเขาทานข้าวมันไก่กันนะคือ point สำคัญที่เราชอบทานหรือเราติดมันอะบางคนอาจจะชอบไก่บางคนอาจจะชอบข้าวมันที่เขาปรุงหรือบางคนอาจจะชอบน้ำจิ้มคือใครชอบแบบไหนแนะนำ
มาชิมกันของผมสั่งเป็นเนื้อหนังนะของไอซ์เนี่ยจะเป็นเนื้อหน้าอกไม่มีหนังเนาะร้านแรกเป็นไงบ้างแม่
ไก่สู้มันมากไก่ดีมากน้ำจิ้มโอเคเลย
จัดไป
แล้วคุณแบงค์บอกไอ้ว่าแบบเธอวันนี้เราถ่ายร้านชิมแบบพอดีพอดีให้รู้ว่าทุกร้านเป็นยังไง แต่คือร้านแรกอยากกินหมดจานแล้ว
โอ้
เนื้อไก่อร่อยมากเลยทำไมเนื้อไก่เขาดีจังวะ
แล้วก็น้ำจิ้มไก่ของเขานะครับ คือมันจะเป็นจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือตัวน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะใช้พริกดองเองนะมาทำเป็นตัวน้ำจิ้มมันก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ปกติ
คือโดยปกติแล้วไอเป็นคนชอบกินต้มจืดฝากมะนาวดองมากอันนี้เป็นแบบซุปเป็ดแล้วก็ใส่มะนาวดองถูกใจมาก
แล้วตัวข้าวอ่ะเรียงเป็นเม็ดเลยจะเห็นว่ามันจะเป็นเม็ดๆอยู่เลย ใครชอบความฉ่ำๆนะแนะนำให้สั่งเป็นเนื้อน่องของเขานะเพราะว่าเนื้อน่องของเขาที่มีแบบติดหนังมาด้วยเนี่ยคือไม่ได้แบบว่ามาแห้งๆแต่ของแม่ไอซ์ขนาดเป็นเนื้อหน้าอกก็ไม่แห้งนะ
อร่อยมากเลยอะเขาปรุงข้าวอร่อยมากเลย
ข้าวกินเปล่าๆได้ ลองชิมน้ำซุปเป็ดมะนาวดองหน่อย
อร่อยมาก
โอ้
น้ำซุปแม่เลยแบบนี้เลย
หอมมากนี่อันนี้เลือดนี่เป็นก้อนเป็นทรงอยู่เห็นปะ
อร่อยมากแนะนำใครอยากมา ไปต่อ
ไปร้านต่อไปกัน มาถึงอีกหนึ่งร้านนะฮะร้านนี้ชื่อว่าข้าวมันไก่เฉินกงนะครับวิธีการจอดรถนะถ้าขับรถมานะครับจอดในซอยวัดดิสานุการามนี่นะฮะซอยนี้เนี่ยก็จะมีเป็นวัดนะเข้าไปจะพอมีที่จอดอยู่ข้างในนะฮะเข้าไปจอดในนี้นะครับร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยไปเดี๋ยวเราข้ามไปกัน มาครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะชื่อร้านว่าข้าวมันไก่เฉินกงวรจักรนะครับร้านนี้เป็นข้าวมันไก่สไตล์ไหหนานนะครับก็คือเป็นคนละสไตล์กับที่เราไปกินร้านเมื่อกี้เลยนะสิ้นเชิงนะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยไก่ที่ดังๆของเขาจะมีถึง3ไก่ด้วยกันมีไก่ต้มไก่ต้มซีอิ๊วแล้วก็มีไก่ทอดนะฮะ
ใช่ ใช่นี่นะเขาเรื่องลือแบบเวลาคนมาทานเนี่ยนะพลาดไม่ได้คือไก่ต้มซีอิ๊ว
จ้ะ
แต่เราก็ยังคงคอนเซปต์ข้าวมันไก่ของเราไว้อยู่ค่ะทุกคน
ใช่เผื่อหลายๆคนนะฮะชอบกินไก่หน้าอกแบบแม่ไอนะฮะเห็นแล้วมันน่ากินเมื่อกี้ขนาดกินไปแล้วจานหนึ่งนะเนี่ยไก่ต้มซีอิ๊วเนี่ยเขาจะราดตัวซีอิ๊วนะครับไว้บนไก่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตัวไก่ต้มเนี่ยผมก็เห็นตอนที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะราดน้ำด้วยเหมือนกันมันจะไม่เหมือนกับที่เราไปกินร้านอื่นอ่ะเขาจะแยกไก่มาแล้วก็แยกน้ำจิ้มแยกน้ำราดมาแต่นี่คือรวมกันมาเลยนะเดี๋ยวลองชิมไก่ต้มซีอิ๊วก่อนเลย อร่อยมาก
จริงเหรอแต่นี่คือเขามีน้ำจิ้มของเขาด้วยนะพ่อ
หอมมาก ไอตัวน้ำจิ้มมันหอมมากเลย คล้ายๆกับว่าตัวน้ำจิ้มเขาจะใส่น้ำมันงาเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วที่แบบหอมมาก
น้ำมันงา ขอชิมของตัวเองบ้างของไอซ์นะคะเป็นข้าวมันไก่ต้มปกติเลยนะคะแต่ว่าข้าวมันไก่ต้มของเขาเนี่ยจะราดน้ำมาด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะคะ
เป็นสูตรของร้านสไตล์ไหหนาน ไงจ๊ะน้ำจิ้มราดเป็นไง
น้ำที่เขาราดมาเป็นเหมือนน้ำน้ำมันงาหอมมากหอมมาก
ใช่หอมมากหอมมากก็จะมีทั้งแบบหนังกับไม่หนังเหมือนเดิมนะของผมสั่งมาเป็นแบบหนังนะหนังเงาเงาเลยเพราะเขาราดน้ำจิ้มมาแล้ว
บอกให้ฟังว่าเมื่อกี้แอบชิมน้ำซุปโอ้โหน้ำซุปหวานอร่อยมาก
เงาเงาเลยจัดไป ไก่ต้มนุ่มส่วนตัวผมชอบไก่ต้มนะ
หรอ
ไก่ซีอิ๊วก็อร่อยแต่ว่าไก่ต้มคือมันไม่หวานจนเกินไปแต่ลองชิมข้าวด้วย
อันนี้แกชิมกันนะ
ตัวไก่ทอดนะฮะอาจจะเป็นทอดแบบปกติแบบบ้านเราสไตล์บ้านเรานะหนังฟูเลยเห็นปะ เอาชิมแบบเปล่าๆกัน ไก่ทอดอร่อย
คือข้าวร้านเนี้ยเป็นเม็ดแบบเป็นเม็ดของจริง
เม็ดยาวนะทุกคน
ไม่แฉะด้วย
เม็ดยาวนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกับข้าวคือแบบผสมรวมกันแบบเนียนๆแบบไม่มันเกินไป
แล้วไอ้เป็นคนชอบกินข้าวมันไก่แบบไม่ตกอ่ะ
แต่ว่า
คือแบบบางทีข้าวมันไก่ปัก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 แล้วก็ตบปักให้มันแบนแล้วก็เพื่อที่จะรีดออกมาแล้วก็หรอจริงปะ
แต่เมื่อกี้เขาตบอยู่นะ เล่น
ไม่รู้แต่ว่าไอ้เห็นมันพองมาขนาดนี้ไงเหมือนละ
มันก็อุ้งๆหน่อยนะ
ใช่มันจะแบบฟูๆรู้สึกว่ามันแบบ
ยังมีเนื้อมีแน่นอยู่ใช่ไหมคือจะบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินร้านนะครับตั้งแต่ราคาที่ถูกที่สุดนะ50 บาทขึ้นไปนะจนถึงเป็นราคาแบบหลักร้อยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันไปยาวๆนะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนนะ
แต่เหมือนแม่อ่านมาเขาบอกว่าน้ำพริกเผาก็ควรใส่เลย
อ๋อคือมันเป็นน้ำพริกเผากับอีกอันนึงคืออะไรอ่ะ
เหมือนเขาบอกว่าซีฟู้ดแต่ซึ่งไอซ์ไม่แน่ใจนะคะขออนุญาตให้แบงค์ลองชิมก่อนว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงน้ำจิ้มสีเขียวก่อน
เอาชิมน้ำจิ้มก่อนแล้วกัน ไม่ให้อ่ะเหมือนขิงจิ้มขิงอ่ะหวานหวานเปรี้ยวๆ
เอาโอเค
อันนี้สีแดงนะ เผ็ดเหมือนพริกเผาเลยโอ้โหน้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่
ไอ้น้ำจิ้มสีแดงอร่อยมากพอกินไปเสร็จปุ๊บมันมีเผ็ดปลายๆเสร็จปุ๊บมันเริ่มแบบรสชาติมันเริ่มมารู้เลยว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเราใส่น้ำจิ้มสีแดงเนี่ยมันจะกลมกล่อมเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัวไก่เขาจะอมหวานใช่ปะพอมีความเผ็ดของพริกเข้าไปนะอร่อยแน่นอนทุกคนนี่คือตัวพริกที่อยู่ในซอสน้ำจิ้มอันเนี้ยคือมันเผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมากแล้วก็เผ็ดกว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่ปกตินะฮะสำหรับคนที่ชอบกินแซ่บๆนะใส่ลงไปบนไก่นี่น้ำจิ้มแดงๆแบบนี้ทุกคน
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่าต้องกินเพราะ
โคตรอร่อย กินกับข้าว
คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะอร่อยหอมนะหอมพวกเครื่องที่เขาใส่ลงไปนะคะแต่ว่า
จ้ะ
จะติดหวานนิดเดียวนิดเดียวคือแบบไม่รู้สึกแย่ไม่รู้สึกแบบไม่เข้ากันคืออร่อยเลยทานโดยรวมคือแบบใช่เลย
กินไก่ต้มกับน้ำจิ้มดูที่แม่ไอซ์บอกขอลองชิมหน่อย
เป็นไงคะ ลองชิมไปแล้วพ่อบอกไว้ว่าน้ำจิ้มเป็นยังไงในความรู้สึกพ่อ
คือต้องเติมพริกขอพริกเขาเพิ่มทุกคน
ที่นี่ไม่ต้องขอพริกมีพริกประจำทุกโต๊ะไม่ห่วงพริกไม่ห่วงใส่ไปเลยอยากใส่อะไรใส่เลย
ร้านนี้เลยยกนิ้วครับเดี๋ยวไปร้านต่อไปกัน
ไปค่ะ เราเข้าไปในร้านแล้วค่ะเราก็เจอเจโบเจโบสวยอยู่แล้ว
เอาตรงนี้เลย
เจอเจ้าของร้านพอดีร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้ก่อน
โอ้ยถ้าของที่
ร้านนี้
เป็นรุ่นดีกว่าเป็นรุ่นดีกว่า
บ้านเนี่ย รุ่นที่สองร้านแรกจะอยู่ข้างในตลาดสวนหลวง
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขวัญใจเด็กชาวจุฬา
มหาลัย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ใช่เขาโหวตเลยว่านี่คือแบบเป็นร้านขวัญใจของเด็กจุฬาเราก็เลยตามรอยเพราะเราแบบจะมาส่องเด็กจุฬาด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ได้ได้ได้น้องๆอาจจะมาช่วงเย็น
แล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าร้านปิดบ่าย 3ไม่ใช่ร้านปิด3 ทุ่ม
ๆไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค
โอเคฟังจากปากเจ้าของร้านเลยนะคะเวลาปิดไม่พลาดแน่นอน
โอเค
ของไอนะคะสั่งนะคะแบบเดียวกันทุกร้านเลยนะคะข้าวมันไก่เนื้อหน้าอกไม่เอาหนังนะคะร้านนี้คุณแบงค์สั่งอะไรทานคะ
รวมเลยมีข้าวมันไก่ทอดไก่ต้มแล้วก็มีเครื่องในเครื่องในที่นี่มีกลิ่นด้วยนะซึ่งกลิ่นร้านนี้
ชิ้นเบลเลอร์
ดูดิชิ้นใหญ่มาก จิ้มร้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะสังเกตว่าจะไม่ข้นนะไม่ข้นเหมือนร้านอื่นๆนะครับ
ใช่ สีน้ำจิ้มร้านนี้นะค่อนข้างออกจะไปทางน้ำตาลอ่อนบางร้านที่เราทานมาจะเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลมืดเลยเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วก็ข้าวร้านนี้นะคะเม็ดข้าวจะเรียงเป็นเม็ดเลยนะคะจะไม่แฉะแล้วก็จะไม่ตัดนะคะก็โอเคร้านนี้ถือว่าแบบตรงโจทย์แต่เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันราดน้ำจิ้มเลยนะคะลงไปน่าทานมากรับรู้ได้ถึงความเงาของไก่
คือเมื่อกี้ไปถามมาทุกคนปกติแล้วเวลากินข้าวมันไก่ทุกคนก็จะมีส่วนที่ชอบกันไปใช่ปะแต่ฟังจากปากคนขายข้าวมันไก่เขาบอกว่าส่วนที่ขายดีของร้านก็จะเป็นส่วนสะโพกกับส่วนน่องนะฮะซึ่งเนื้อเนี่ยมันจะชุ่มฉ่ำแบบนี้นะฮะแบบที่ผมชอบนี่แหละเนี่ย เอาหน้าเอาแค่ขนาดนี้ต้องโดนแล้วนี่นะฮะชุ่มฉ่ำมาก
อยากลองมากไอ้พวกแบบเนื้อติดหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลัวเข้าวงการนี้แล้วมันออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไขมันเข้าตับอยู่นะคะแล้วเขาเพิ่มเข้าไปอีกไงเราก็ต้องเก็บโควต้าไว้ให้3ชั้นของเราจะบอกว่าไก่เนื้อหน้าอกที่ไอ้ทานไปอ่ะทุกคนคือมันคือมีความแบบ ฉีกเป็นอย่างนี้เลยเว้ยคือมันจะฉีกแล้วก็ฉับไปเลยอ่ะแล้วฉันใช้มือแล้วเนี่ย ไก่กลิ่นหอมมาก
ถ้าเป็นข้าวมันไก่สไตล์ไทยนะร้านนี้ดีเลยน้ำจิ้มก็แซ่บมากเนื้อใสแต่ว่ารสชาติเข้มข้นน้ำซุปเป็นอะไรครับ
น้ำซุปอะค่ะจริงๆแล้วเขาให้แยกถ้วยนะแต่ว่าไอ้กับแม็กอะขอเป็นแบบเป็นซุปแบบนี้มาจานเดียวรวมกันไปเลย
ความพิเศษของร้านนี้คือเขาจะมีไก่ทอดที่เอามาทำเป็นไก่แซ่บด้วยคือจะไม่ได้แบบมีแค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวมีแบบเป็นน้ำจิ้มไก่แซ่บนะที่สามารถนำมาทำกินกับไก่ทอดก็ได้ร้านนี้ให้เยอะมากเลยดูดิไก่ทอดของผมก็แบบดูชิ้นดิ ลองชิมเครื่องในกันนะฮะมีกลิ่นนะชิ้นใหญ่มากอย่างที่ผมเล่าให้ฟังจัดไปเลย
อุ้ย กินเลือดบ้าง เลือดน่าทานมากเลือดแบบมีความชะอุ่มมากเพราะว่ายังอมน้ำอยู่
ไม่แห้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ไม่ชอบเลยเลือดแข็งเลือดแห้งเวลากินแบบข้าวมันไก่หรืออะไรชอบกินเลือดแบบนิ่ม
ขอให้70ของผมนะ80ทุกคน
ๆเยอะมาก
เชี่ยเยอะมากขอโทษขอโทษเยอะมากทุกคนตามมาชิมกันข้าวมันไก่เจ๊โบไปแล้วร้านต่อไปกัน
ไปร้านต่อไปค่ะ
มาครับทุกคนและมาถึงอีกหนึ่งร้านร้านนี้นะครับเป็นตำนานของพระราม3เลยนะฮะคนพระราม3หลายๆคนนะฮะต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับชื่อว่าร้านกวนอานะครับร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวขายอาหารจีนด้วยเป็นอาหารจีนสไตล์ไหหลำนะครับซึ่งเขาจะมีทั้งแบบที่นั่งเป็นร้านภัตตาคารเลยแล้วก็จะมีข้าวมันไก่ให้เราเข้าไปเลือกกินได้ด้วยนะครับใครที่อยากกินข้าวมันไก่อย่างเดียวก็สามารถเข้าไปกินที่ร้านนี้ได้มีหลายคนบอกว่าข้าวมันไก่เด็ดกว่าอาหารทั้งหมดของเขาเลย
จริงเหรอ
ใช่โอเคร้านนี้ฮะกวนอาเปิดมา80 ปีแล้วเข้าไปดูกันเก่าแก่อย่างเดียวหรือเปล่าอร่อยไหมเข้าไปดูกันครับมาฮะทุกคนตอนนี้เข้ามาในร้านเรียบร้อยนะฮะร้านนี้อย่างที่ผมบอกไปนะเขาเปิดมาประมาณ80 ปีแล้วแล้วก็ย้ายที่นะฮะตอนนี้ปัจจุบันนี้มาอยู่ตรงนี้นะฮะตรงแถวพระราม3นะครับซึ่งร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านแบบสไตล์จีนนะฮะที่มีโต๊ะกลมนะ
อืม ค่ะ คือตอนนี้เรากำลัง dolly นี่เห็นหน้าทุกคนเห็นนะคะ
โต๊ะหมุนได้ทำให้กล้องหมุนได้ไปด้วย
เธอฉันชอบมากฉันชอบมากฉันอยากที่บ้านฉันมีมาก
บ้านมีโต๊ะกลมอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันอยากเล่นกับเพื่อนลูก
เล่นไพ่ไปเนี่ย
ไม่ใช่ นี่นะคะแล้วก็ข้าวมันไก่ที่เราสั่งเนี่ยนะเป็นข้าวมันไก่อบเกลือเราสั่งแบบครึ่งตัวนะคะครึ่งตัวเนี่ยราคา480 บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็น1ตัวเลยเนี่ย960 บาท
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าจะให้ดูตั้งแต่ราคานะครับ40-50
อืม
บาทเนี่ย
ค่ะ
ไปจนถึงบรรยากาศร้านแบบในภัตตาคารเนี่ยราคาถึง
ค่ะ
400-500 บาทเนี่ยดูซิว่ามันจะแตกต่างกันสักแค่ไหนนะฮะ
เราไปดูเครื่องนะคะก็จะมีกระเทียมมีขิงนะคะแล้วก็มีพริกนะคะทุกคน
เฮ้ยมาเร็วมาก จิ้มก็จะคล้ายๆน้ำจิ้มร้านเมื่อกี้ร้านไหหนานนะ
และน้ำจิ้มที่มีมาในเซตนะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มหวานอุ้ยฉันอยากกินน้ำจิ้มหวานแบบนี้มากเลยเพราะว่าฉันอยากเปลี่ยนรสชาติจากน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
นี่ก็เขามีข้าวมันสั่งแยก
โอ้โหฉันชอบข้าวมันอะไรแบบนี้เนาะไก่นะคะไก่ครึ่งตัวนะคะกับเครื่องในนะไก่น่าทานมากชิ้นขาวผ่องมากฟิลลูกคุณเวอร์
มาได้เวลาชิมไก่ครึ่งตัวราคา480 บาทนะฮะมาดูกันว่าไก่แบบเนี้ยกับไก่แบบที่เราไปกินตามร้านข้าวมันไก่
อืม
มันจะต่างกันไหมของไอซ์คือไอซ์จะกินฝั่งนี้ใช่ป่ะเนื้อหน้าอกใช่ป่ะ
ไอจะกินฝั่งขาวนี่ของไอซ์แบบโอ้ยดูดีมา ก
อันนี้ไก่โอมากาเสะป่ะ
ใช่ให้กินแค่นี้ในหนึ่งคำ
ขอชิมด้วยพร้อมกันเลยจะได้ไม่โดน spoil นี่สีขาวแบบนี้เลยขาวมากดูแบบผู้ดิบผู้ดี
<laughs> ใช่ใช่ ไออยากกินจิ้มซอสแต่ว่าจิ้มนี่เข้าไปก่อนก็ได้คือตัวน้ำจิ้มค่ะเราสามารถเติมอะไรเพิ่มได้หมดเลยนะคะถ้านี้หมดอยากได้เพิ่มก็บอกได้ตลอดเวลา
อุ้ยเหมือนไก่ที่เรากินเมื่อกี้ป่ะไก่เนี่ยมันจะเหมือนอะไรไหมทุกคนถ้าใครเคยกินไก่แช่เหล้าอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แช่เหล้านะในสูตรเขาไม่ได้เขียนบอกอยู่แล้วว่ามันแช่เหล้าแต่ว่าหมายถึงว่ามันจะเป็นวิธีการหมักวิธีการใช้เครื่องเทศที่มันเหมือนกันนะทุกคนได้ชิมลงไปปุ๊บอะเรารู้เลยว่าอ๋อโอเคมันคือไก่สูตรแบบนี้จริงๆนะฮะก็ชอบนะมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะเหมาะสำหรับคนที่แบบกินข้าวมันไก่มาหลายร้านแล้วแล้วก็เป็นเซียนข้าวมันไก่จริงๆนะคอมเมนต์บอกเลยนะว่าเคยมากินร้านข้าวมันไก่ร้านกวนอาหรือเปล่านะฮะเป็นข้าวมันไก่แบบที่ไก่เป็นไก่แช่เหล้าทุกคนแต่ไม่ได้แช่เหล้ารสชาติเหมือนเฉย
ไม่หมดเลย อืม แล้วมันเคี้ยวไม่หมดเลยคือเนื้อไก่หวานจะมีความเนื้อมันจะแน่นมากเรารู้สึกว่าไอ้กัดยากเคี้ยวยาก
เฮ้ยมันใหญ่มาก
ใช่ชิ้นมันใหญ่
เขาไม่ได้หั่นมาแล้วตบบางๆแบบที่ร้านแบบที่แม่ไม่ชอบไหม
แต่ใดๆเมื่อกี้กินข้าวไปหนึ่งคำแบบล้นๆเพลนๆไม่มีอะไรเลยรส
ข้าวเป็นไง
ข้าวเลิศ
ข้าวมันจะแบบเม็ดมันไม่มีแบบเม็ดที่หักๆเลยเม็ดมันจะยาวๆหมดเลยทุกคนผมว่ามันแล้วแต่พันธุ์ข้าวที่เลือกใช้ด้วยนะ
หอมมาก
ข้าวหอมด้วย ข้าวกินเปล่าๆได้เลย
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
ยุคที่ข้าวกินเปล่าๆได้มันคือยุคประมาณแบบกินพวกข้าวมันไก่ประตูน้ำข้าวมันไก่เจ๊อ้วนอะไรเงี้ยถ้าสำหรับผมนะส่วนตัวผมชอบ2ร้านนี้อันนี้คือตามโพยเข้ามาว่าอันนี้อร่อยนะฮะแล้วก็เก่าแก่มากจิ้มน้ำจิ้ม
อืม
ฟอบ
น่าทานมากของแบง ใช่อะไรไม่รู้แบบเป็นเยลลี่อะเธอที่เขาหาเจอกันอะฉันเพิ่งจะหาเจอในจานนี้ฉันไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าฉันเห็นคนไปถ่ายแล้วเขาเจอกันเยอะมากพอเขาเจอปุ๊บเขาก็ดีใจดีใจดีใจกันฉันก็อยากดีใจกับเขาด้วย
อ๋อ ดูความเงาของไก่เนี่ยดูดิ ปะ เนื้อเงามากบรรยากาศก็จะแบบร้านนี้ก็จะคนละ feel ร้านอื่นร้านอื่นที่เราถ่ายดูมันก็จะเป็น feel แบบริมถนนแล้วก็เสียงดังคนมากินข้าวเดินเข้าเดินออกอันนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยสำหรับใครที่อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองมาลองกวนอานะผมว่าไก่เขาใช้ได้แบบเหมาะกับการมานั่งกินแบบเป็นครอบครัวเพราะว่าจานหนึ่งให้เยอะมากคน480ครึ่งตัว
อืม อืม ใช่แล้วไก่อบเกลือของเขารู้และสัมผัสแล้วว่าเกลือตรงไหนตรงไหนจะมีรสชาติของความเค็มแล้วก็เป็นกลิ่นไก่โผล่มาคือมันโคตรจะ balance เลยอ่ะ
ใครที่ชอบกินหนังแบบหนังไก่หรือว่าใครที่ชอบข้าวมันไก่ที่ใส่หนังนะชอบร้านนี้เลย
เออ อันนี้เนื้อหนังก็มีรสชาติ
กวนอาที่ไม่ใช่กวนอูไปร้านต่อไปกัน ที่สุดท้ายครับผมอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในระดับตำนานเหมือนกันเพราะว่ามีชื่อเสียงมายาวนานมากนะครับเป็นหนึ่งในร้านที่ขายข้าวมันไก่แล้วก็หลายๆคนนะยกให้เป็น number one นะฮะตอนนี้เรามาถึงโรงแรมนะครับมนเทียนโฮเทลสุรวงศ์นะครับจริงๆมีที่สาขาริเวอร์ไซด์ด้วยนะแต่ว่าอันนี้อยู่ใกล้สุรวงศ์ก็เลยมาที่สุรวงศ์นะฮะนี่
ใช่
ตอนนี้ถึงแล้ว เข้ามาในร้านแล้วนะทุกคนร้านนี้ชื่อร้านว่าเรือนต้นนะครับเป็นห้องอาหารห้องหนึ่งของโรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ใครที่อยากได้ feel แบบข้าวมันไก่พรีเมียมที่นี่นะ number one เลยเพราะว่าเขาจะจัดเซตมาแบบดูดีมากขนาดพวกเรานะไปกินมา4ร้านแล้วทุกคนเห็นหน้าตาของเขาที่จัดเซตมาเนี่ยยังรู้สึกว่าเอ้ยน่ากินว่ะอยากกินข้าวมันไก่ขึ้นมาเลย
ยังว้าวอ่ะ เซตหนึ่งนะคะราคา360 บาทนะคะก็แนะนำราคาให้ทุกคนเผื่อตัดสินใจมาทานมา
ที่เราสงสัยกันมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าข้าวมันไก่มันจะทำให้แตกต่างกันได้สักแค่ไหนตั้งแต่50จนถึงเกือบ500อะทุกคน
ค่ะ อย่าง
ตอนนี้ตรงหน้าคือจริงๆแล้วมันเหมาะกับกิน2คนมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันเยอะมากปกติจานหนึ่งเนี่ยข้าวมันไก่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะไก่นะอันนี้ไก่ประมาณครึ่งของครึ่งตัวเลยมั้ง
ใช่แต่ว่าคืออันนี้ก็ไม่ได้อวยยศอวยหญิงอะไรนะคะคือดูมากับตาเนื้อเนี่ยเลือดน่าทานมากดูรู้เลยค่ะว่าเลือดนิ่มและอ่อนแน่นอนแล้ว
ไอตัวไก่ที่ไม่ได้เป็นหนัง
ยังฉ่ำวาวเลยอะ
นี่คือร้านแรกเลยนะที่มันเงาขนาดนี้มันดูแบบเคลือบมากดูแบบมีคอลลาเจนมากไม่ได้ดูแห้งเลย
จะมีน้ำมากับไก่ด้วยไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะคะแล้วก็น้ำซุปเขาสีน่าทานมากสีเหมือนแบบถูกเคี่ยวถูกปรุงมาแบบหนำใจแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้าวนะคะข้าวที่นี่นะสีค่อนข้างที่จะเข้ม
เหมือนแบบปรุงกระเทียมปรุงอะไรมาเนาะ
ตัวน้ำจิ้มนะคะเขาจะให้มา4ถ้วยไอ้ไม่แน่ใจว่า2ถ้วยบนเนี่ยรสชาติเดียวกันหรือเปล่าแล้วมีผักมีเครื่องเคียงนะคะเซตหนึ่งถือว่าโอเคเลยนะ
ร้านนี้นะครับคือสาขาแรกของมณเฑียรนะครับที่เปิดขายข้าวมันไก่ให้ทุกคนมากินกันนะครับเปิดมานานกว่า40 ปีแล้วนะทุกคนได้รางวัลเพียบเลยหน้าร้านมีมิชลิน2 ปีมีนู่นนี่นั่นแบบเต็มไปหมดเลยทุกคน
มาทานข้าวใช่ไหม
อุ้ยข้าวอร่อยสุดในบรรดาร้านที่เราไปกินมาเลยเพราะชอบข้าวเนี่ย
เหรอเขามีน้ำอะไรราดไม่รู้อ่ะโคตรหวานโคตรอร่อยเลย
เหรอ
เออ
เฮ้ยข้าวมันร่วนมากแล้วมันก็ไม่มันจนเกินไปทุกคนแล้วก็รสชาติมันอร่อยมากเลยมันแทบจะไม่เป็นข้าวมันแล้วคือมันเหมือนกับว่าข้าวเนี้ยมันเป็นข้าวที่ผัดมาสีมันถึงเข้มนะอร่อยปะ
อ๋อ
อร่อยมากตาเหล่เลยเธอกินโดยที่เธอไม่ได้จิ้มอะไรเลยเหรอ
ไม่จิ้มอะไรเลยเพราะว่าเคยไม่รู้ว่าน้ำราดเขาใช้อะไรใช่ป่ะก็จ้วงทานมันหวานมากแต่หวานในที่นี้คือเป็นหวานหวานกับข้าวนะ
ก่อนกลมกล่อม
เออแล้วเมื่อกี้ไอ้ก็จิ้มไก่แบบเพียวๆทานอ่ะ fulfill มาก
ว้าวอ่ะนี่ขนาดร้านที่5นะทุกคนมันเสียเปรียบร้านอื่นนะเพราะว่าร้านอื่นเนี่ยเขาแบบตอนช่วงเราหิวไงอันนี้เราแบบอิ่มแล้วนะมากินแบบเฮ้ยอร่อยแปลว่าอร่อยจริงๆทุกคน
ค่ะ
ชิมมา
หมายถึงตัวของไอ้นะอร่อยมากคืออร่อยมากที่นี้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าคำว่ามากของคนอื่นอ่ะเป็นยังไง
แต่อันนี้อร่อยเลย
แต่วันนี้ที่ไอ้ทานมา5 ร้านอะสำหรับไอ้คือ
แบบถูกปากเนาะ
number one ไอ้ขอชิมน้ำจิ้มอันนี้
เอา
จะชิมเปล่าๆอยากรู้ว่าน้ำจิ้มเป็นยังไง
จริงๆน้ำจิ้มมันจะมีคล้ายๆกัน2 ถ้วยนะมันจะมีแบบเวอร์ชันน่าจะเป็นเวอร์ชันเผ็ดกว่าหรือเปล่า
เดี๋ยวขอชิมอีกอันหนึ่งก่อน ถ้วยเล็กหวานแต่ถ้วยใหญ่มันจะมีความเค็มเด่นขึ้นมา
เหมือนใช้ซอสคนละซอสกัน
นึกออกไหมนึกออกไหม
จิ้มขิงรสชาติเป็นไงขอชิม
อร่อยเอ้ยเอ้ยอร่อยพ่อโหอันนี้คือแบบเปิดโลกสำหรับไอแบงค์มากเลยนะคะ
ชิมนะ
คือแบบพอไออยากทานข้าวมันไก่มากแบงค์ก็เลยว่าถ้าอยากกินอ่ะร้านเดียวมันไม่พอลองไปเลย
ใช่ แล้วข้าวมันไก่ทุกคนคือหนึ่งในเมนูที่คนไทยชอบกินมาก
ไก่อร่อยมากเลยอ่ะแบงค์ทำไงอ่ะ
ๆนะไก่อร่อยเหรอ
ไก่กับน้ำมันดีมากๆเลยมันยังหักมันชอบมากเลยอ่ะ
ขอ แล้วเอาน้ำราดไปแล้วมันก็ยิ่งดูเงายิ่งกว่าเดิมดูดิโอ้น่ากินมากแล้วไก่ชิ้นใหญ่นะแต่ว่าไม่หนา จัดไป
กินกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้อะเขามีน้ำจิ้มให้กี่แบบคือกินแบบไหนก็ได้เพราะน้ำจิ้มอร่อยทุกแบบอ่ะวันนี้
แล้วเชื่อแล้วว่าเซตหนึ่งอ่ะถ้ามาหิวๆอ่ะตอนแรกคิดว่าจะกินไม่หมด
หมดค่ะ
พออร่อยปุ๊บเฮ้ยหมดแน่นอนไอ้บอกว่าเฮ้ยข้าวมันไก่ราคา300 500เขาขายใครเฮ้ยถ้ามันอร่อยอ่ะเราเชื่อว่าทุกคนยอมมากินนะแล้วเราเชื่อว่าเขาอยู่มานาน40ปีแล้วเขาขายราคานี้ได้อ่ะแสดงว่าเขาต้องเด็ดจริงไงทุกคนดีเลยเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะทุกคนคือแบบใครที่ไม่เคยทานข้าวมันไก่มณเฑียรแล้วกัน
อืม
เห็นเขาว่ากันว่าอร่อยดีแต่เขาว่าเรามาว่าเองบ้าง
เปิดใจเลย
ว่าถูกปากเราไหมจริง
อันนี้แบบเปิดใจครั้งแรกเหมือนกันว่าแบบมันจะสักแค่ไหนกันเชียว
เออมันแค่ไหนแต่คือแล้ว
ข้าวมันไก่มันจะทำให้ได้สักแค่ไหน
จริงจริง
คือเขาเตรียมวัตถุดิบมาดีมากแล้วก็ใช้ส่วนที่มันโอเคของไก่ด้วยแหละได้มาตรฐานได้คุณภาพมันก็จะทำให้รสชาติของอาหารมันดีขึ้นเลย
ใช่ในตาเราสองคนคือมีความสุขมากอันนี้คือดีสุดๆไปเลยแม่โคตรจะจึ้ง
สรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับร้านข้าวมันไก่ทั้งหมด5ร้านที่เราไปถ่ายมานะใครชอบ feel แบบร้านแบบอาหารที่ราคาจับต้องได้เราก็มีให้และร้านที่แนะนำแม่ไอแนะนำร้านไหนสำหรับราคาจับต้องได้
แนะนำร้านแรกเลยค่ะร้านแรกที่เราไปทานกันชื่อร้านว่ามงคลชัยเนื้อไก่เขาอะมีความเรียวสวยและก็อูมไอตัวน้ำจิ้มเขาอะค่ะทุกคนมันจะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากๆแล้วก็ไปบวกกับน้ำซุปของเขาที่เป็นน้ำซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองคืออันนั้นคือราคาจับต้องได้แล้วอร่อยสุดๆ
50 บาทส่วนใครอยากได้ของพรีเมียมวัตถุดิบดีๆใช้ที่หมักนู่นนี่นั่นดีๆเนี่ยก็แนะนำมณเฑียรผมว่ามณเฑียรดีถ้าเกิดว่าแบบคุณอยากกินแบบอีก feel หนึ่งก็ไปที่กวนอาก็ได้ผมว่าใกล้เคียงกัน
ลองกวนอาก็ได้เพราะว่ากวนอาเนี่ยนะจะมีหนังที่มีรสชาติหนังจะไม่มันใครที่แบบถ้าฉันกินเยอะแล้วมันจะเลี่ยนแน่เลยก็แนะนำให้ไปกินหนังที่กวนอารส
แล้วแต่ชอบ รสชาติ ถ้าผมชอบแบบราคาจับต้องได้นะร้านเฉินกงอ่ะจะมีความน้ำจิ้มแล้วก็ตัวไก่ซีอิ๊วอันนั้นน่ะคือแบบดีมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าข้าวมันไก่มันจะทำให้แตกต่างได้สักแค่ไหนอันนี้คือแตกต่างจริงแล้วรสชาติมันโอเคกว่าซอสพริกเผาหรือพริกตำหรือพริกสับเนี่ยแหละใส่ไปกับไก่ซีอิ๊วอ่ะคือแบบอร่อยและ EP จดโพยข้าวมันไก่ที่จดมาให้ทุกคนได้ตามรอยกันนะครับก็ประมาณนี้ใครอยากให้ทำอาหารประเภทอื่นๆจะเป็นข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าชีวิตประจำวันเรากินกันคอมเมนต์มาว่าอยากให้เรากินร้านอะไรแล้วก็คุณมีร้านอะไรแนะนำคอมเมนต์บอกมาด้วย
ไปละ EP นี้นะฮะเจอกัน EP หน้าเปิดโหวตหน่อยว่าอยากกินเมนูต่อไปเป็นอะไรดีสัก5ร้านเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอกันครับ
เปิดโจทย์โหวตมาค่ะ
เปิดโจทย์เลยครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าครับฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด Subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย